ช่องที่3นะครับ ช่องที่3นะครับ Trigger Arcane นะครับ ปัจจุบันนะครับการโจมตีระยะประชิดมีโอกาส 12% ในการกระตุ้น Conjure ก็คือสำหรับสายฟันนะครับ สายแทงนะครับ ระยะประชิดนะครับ เมื่อเราโจมตีศัตรูมันจะอารมณ์เหมือนคีนะครับ มีโอกาสที่เราครับจะติดคีเวท พูดได้ไงว่าติดคีเวทนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับ มีโอกาสนะจะเป็นคีเวทนะครับ เนี่ยครับจะเป็นคีเวทสำหรับตัวนี้นะครับ
เนี่ยครับคำว่า Conjure ก็คือเวทนะครับเวท ที่เป็นจุดกลมๆสีฟ้าๆอยู่ด้านหลังเลือดนะครับเนี่ยแหละครับเรียกว่ากระตุ้น Conjure ก็คือว่ากระตุ้นเวทมนต์ครับมีโอกาสที่ จะติดเวทมนต์นะครับบางทีเราตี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 ไปเนี่ยแหละครับมันจะติดแบบอัตโนมัตินะครับได้เป็นแบบสุ่มๆนะ